อ่าสวัสดีเพื่อนๆทุกคนอีกครั้งครับ คราวนี้กลับมาเจอเกม Evolve อีกครั้งนะครับผม คราวนี้ผมจะเป็น monster บ้างนะฮะ บอกเลยนะครับ ไอ้เหี้ยไอ้ฝั่ง hunter ทั้งสี่ตัวนี่แม่งเลเวลสูงๆทั้งนั้นนะฮะ มีผมอ่อนด้อยอยู่คนเดียวครับ มึงจัดเลเวลยังไงวะมาให้กูอยู่อย่างนี้นะฮะ ผมก็จะเลือกท่านะที่เมื่อกี้เพื่อนเห็นขออภัยด้วย ลืมลืมเปิดให้ดูครับ เดี๋ยวผมจะเอางี้ดีกว่า เอา Feeding Rate นะเน้นแดกเร็วครับ ตลกแดกไว้ก่อนนะฮะ น่าจะตายอย่างอย่างสันติภาพนะครับ เกมนี้ <laughs> ฝั่งนู้นเลเวลสูงกว่าผมทั้งหมดเลยนะ แล้วสูงกว่าเป็นสิบเวลฮะ แล้วผมเสือกเลือก monster มาครับ แน่นอนครับ ต้องหนีฮะ ตอนแรกต้องหนีฮะ กลัวจะสองนาทีตายอย่างที่แชทว่านะครับ ผมยัง live stream อยู่ในเว็บ mylife dot in dot th อยู่นะครับ โอ้ย ตอนนี้ผมเพิ่งเลเวลเจ็ดเองนะ อีกฝ่ายมันสิบเจ็ดอย่างเงี้ย โอ้ กู แค่คิดก็เครียดแล้วครับ กูจะทำยังไงรอดวะเนี่ย อืม เกมนี้มันจะสุ่มนะครับ ว่าใครจะได้เล่นอะไร แล้วแต่ priority ที่เราเลือกเอาไว้ครับ เมื่อกี้ผมเลือกมอนอันดับหนึ่งเลยนะฮะ ก็เลยได้มอน มีโอกาสได้มอนเยอะหน่อยฮะ อ่า ตอนนี้รอโหลดกันอยู่นะครับ เทคนิคของเรานะฮะ ก็คือระหว่างที่แม่ง loading กันฮะเราจะไปเงียบๆครับ แดกแล้ววิ่ง แดกแล้ววิ่งฮะ อีโวให้ได้เวลสามก่อนครับ ค่อย มา ดันล้าชุบุชุบุกับคนอื่นนะฮะ นี่ฮะ แดกมาแล้วครับ มาแล้วไอ้เหี้ย ไม่ อย่ามายุ่งกับกู ชึบ ไปแล้วครับ เดี๋ยวนะ Hunter are coming แล้วครับ ชึบ ไปครับ หลบก่อน เฮ้ย ตัวนี้แม่งตัวใหญ่ครับ อย่าไปยุ่งกับมันครับ เดี๋ยวแม่งแดกเราครับ จริงๆ เป็นไอ้นี่อยู่ แดกครับ แดกก่อนครับ ตัวนี้ก็แดกครับ เนี่ยฮะ มันจะมีหลอดเลือด อีโว ให้เราอยู่นะครับ เราก็ต้อง อีโว ให้ถึงขั้นนะครับผม เนี่ยฮะฆ่าแล้วแดกครับ อ้าว ไอ้เหี้ย อย่างนี้เขาก็จะรู้นะฮะ ว่าเราอยู่ตรงนี้ครับ ตรงนี้ก่อน หาที่ชอบที่ชอบแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวก่อนนะ พยายามอยู่ข้างบนนะฮะ เนียนๆครับ มันจะลบ รอยเท้าของเราได้ครับ มายังวะ เอ้า นั่นทำไมมาซะเลือดน้อยอย่างนี้ต้องไปแท้ท้าทายอำนาจมืดซะหน่อยนะครับเออสวัสดี เฮ้ยสวัสดี สวัสดี ท้าทายอำนาจมืดสักนิดนึงโอ้โหเลือดน้อยอย่างนี้อร่อยดิ ไปละไปละไม่อยู่ละลาก่อยนะฮะ ผมล้อเล่นเฮ้ยอย่าอย่ายุ่งกับกู อย่ายุ่งกับกู กูไม่เกี่ยว โอ้ย ชึบ เออจะมาตีกูอะไรพวกเดียวกันไอสัตว์มึงไปฆ่ามอนนู่น stamina หมดครับโดดไม่ได้นะ เราก็ต้องดูไอ้นี่ไว้ด้วยนะครับนกไว้ด้วยนะฮะพยายามอย่าไปเดินโดนนกครับ เดี๋ยวนกมันจะรู้นะฮะว่า จะบอกให้ hunter รู้นะฮะว่าเราอยู่แถวนี้ แดกมั่ง เดี๋ยวก่อนดูก่อนอยู่ไหนละ แดกก่อนครับเดี๋ยวก่อนลุ้นอยู่เหมือนกันฮะ ตัวเดียวอีกตัวเดียวอีกตัวเดียวอัพแล้วหาที่ปลอดภัยแล้วก็เปลี่ยนร่างแป๊บนึงครับ อ้าวเฮีย แม่งรู้เลยกูอยู่นี่ หากูเจอไหมนะ เปลี่ยนร่างครับ ไอ้เหี้ยเห็นไอ้เหี้ยเห็นเฉยเลย โอ้ยอย่าอย่าทำคอยกูยังไม่ทันทำอะไรพวกมึงเลยมึงรอกูก่อน ปล่อยกูไปเถอะนะปล่อยกูไป โอ้ยโดนโดนติดตามด้วยครับ อ้าวไอ้เหี้ย เฮ้ยเจ๊บ เอาเว้ย หนีฮะหนีก่อนฮะ เฮ้ย stamina หมด ไปแล้วครับไปก่อนไปก่อน เหี้ยอะไรก็ตามกูไม่รู้แล้วไปแล้ว โอ้โหแม่งตามจังเลยเว้ยทำไมทีทีมกูแม่งไม่เป็นงี้บ้างวะ อ๋อกูมีท่าลีฟนี่หว่าเออกูมีท่าพุ่งหนีนี่หว่าลืมไปเลยผมนี่ลืมไปเลยนะครับ ว่ามีท่านี้อยู่ด้วยนะฮะ เปลี่ยนร่างก่อนครับ เราต้องเปลี่ยนร่างให้ได้ครับ พอเราเลเวลสองปุ๊บเรารอสิบวิครับ ผมเน้นตรงนี้ครับผมไม่เน้นล็อกโทครับแล้วแม่งเห็นกูครับไอ้เหี้ย เดี๋ยวขอกูสองวิหนึ่งวิกูไม่อยู่แล้วไอ้สัตว์ไปแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันไม่ให้เราหนีแล้วฮะ เราก็ต้องซัดกับมันอย่างนี้แหละ เฮ้ยเจ๊บ โอ้มันเลเวลเยอะครับ เอาเว้ยเอาเว้ยเดี๋ยวผมย้ำนี่ก่อนครับ เอาไม่ให้ตาย
Knew I could count on you.
อะไรอะไรเดซี่อะไรเดซี่อะไรมึงตายกันให้หมดมึงตายให้หมดไอเด็กดอก ตายกันให้หมด และเรียบร้อยครับโอ้โห มึงไม่ให้กูหนีกูไม่หนีก็ได้โอ้โห เลเวลเยอะไม่ใช่ว่าฆ่าได้ฮะ โอ้โห ทำมาเป็นซ่านะครับผมนี่ปากสั่นเลยฮะชนะได้ไงก็ไม่รู้ครับ <laughs> โอเคครับก็เอามาให้ดูกันนะครับในฐานะของ monster กันบ้างนะครับอย่าลืมลองตัดสินใจดูว่าจะซื้อเล่นดีไหมนะครับสำหรับเกม Evolve นะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับสำหรับคนดูย้อนหลังครับสวัสดีครับ